กำแพงเมืองจีน ถูกสร้างขึ้นกว่า สองพัน ปีมาแล้ว ตั้งแต่สมัยของจิ๋นซีฮ่องเต้ จักรพรรดิองค์แรกในประวัติศาสตร์จีน จุดประสงค์ก็เพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าทางเหนือ โดยมีการก่อสร้างเพิ่มเติมโดยกษัตริย์ต่อมาอีกหลายพระองค์จนสำเร็จในที่สุด กำแพงเมืองจีนถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก มีระยะทางกว่า เจ็ดพัน กิโลเมตร จึงเรียกว่า ว่านหลี่ฉางเฉิง หรือกำแพงหมื่นลี้ ในอดีตเชื่อกันว่ายาวถึง เก้าพัน กิโลเมตร เป็นสิ่งก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และใช้เวลาสร้างนานที่สุดในโลก การเกณฑ์แรงงานเกือบล้านคน และยังมีแรงงานจากพวกนักโทษ ซึ่งต้องอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารท่ามกลางอุณหภูมิที่เลวร้าย เขาต้องอยู่อย่างอดๆอยากๆ เพราะเสบียงที่ถูกส่งมามักจะถูกขโมยกิน กำแพงเมืองจีนยังเป็นเสมือนสุสานของผู้ก่อสร้าง มีการบันทึกไว้ว่านักโทษจากสงครามและทาสกว่าหนึ่งล้านคน ถูกใช้เป็นแรงงานเพื่อก่อสร้างกำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนจึงได้รับการขนานนามว่าเป็นหลุมฝังศพที่ยาวที่สุดในโลก เป็นที่กล่าวขานกันว่าทุกๆหนึ่งฟุตของกำแพงเมืองจีนก็คือหนึ่งชีวิตของผู้ก่อสร้างกำแพงนั่นเอง